อย่าแลกครับผม โอ้โหมึงกินน้ำ กูรำคาญมึงมากเลยเนี่ย กูป่วยเลยไอ้เหี้ย รู้แล้วว่าง่วงมึงรอเป็นเปล่า เชี่ย โอ้โหนะครับ โอ้โหแล้วก็ไม่ดรอปอะไรให้กูเลย เป็นนักเรียนที่ดีจริงๆ เอาล่ะ เอาล่ะ อะไรครับ ธนูบวกกับง่าม กูก็อยากจะได้นะอันนั้นน่ะ แต่แม่งหาจากไหน ของปฐมพยาบาลนอนลูกนอนนอนเลยนอน สบายล่ะ นะครับผมพยายามจะไม่เคลื่อนที่ตอนกลางคืนก็แบบนี้ยากจริงๆ โอเคครับ ลุยกันต่อกลางวัน เมื่อกี้นะครับ ไม่มีเชือกกับได้แล้วกูจะผสมเบ็ดตกปลายังไง ไม่ได้ครับ ต้องหาได้นะครับเพื่อที่จะมาผสมเบ็ดตกปลา กูติดแล้วกูติดแล้ว อ๋อโห เราไม่ต้องมาทางนี้ก่อนนะครับต้องมาทำนี้อะไรครับ ยังเซ็ง ไหนๆมันก็มีไม่ใช่ประโยชน์ก็ใช้ไปก่อนแล้วกันนะ แน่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  เฮ้ยมันไม่ไปไหนอ่ะ อ๋อมันขึ้นทางนี้ได้ เยโด เห็ดนะครับเราต้องไปทางไหนไปทางขวา เห็ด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  เก็บไปก่อนก็ได้ เต็มสินะ อะอะไรเนี่ย คอมไบ นี่ไง นี่ไงเราได้ธนูใหม่ ไงล่ะ นะครับเห็ดนะครับเหมือนอะไรวะ เห็ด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 มันจะชิตะเกะ ผสมกับนี่เราจะได้ป้องกันนะครับยาเพิ่มพลังป้องกัน นะครับชีวิตนี้มันยากจริงๆครับผมการ survive I will survive ของเรานะครับ อ้าวข้างล่างมี ประตูลับ หัวแบะละมุน เดซนอะไรวะ
Kovacs Rules. Chapter 11. Piranhas. Beware of rough waters in the marshes. They indicate the presence of deadly predators.
ใจเย็นนะครับ มีตรงนี้ครับเกาะเนี่ยก็ เฮ้ยได้ได้ ได้ครับได้ครับ เลยเลย นี่บอกว่า ได้ธนู ไอชิบหาย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เอ๊ะได้มาตกปลาแล้วนะครัช กระดูกอ่ะอยากได้กระดูกอ่ะ ได้ของอ่ะ ไม่ได้วะครับเราต้อง เปิดทางตรงนี้ก่อน What the
Oh no, please, please leave me.
เรา เจอสาวๆแล้ว
God, I thought you were one. My daughter and I were attacked. I lost her trying to get away.
เอมิลี่นะครับ
I might have one. Hurry, please.
เลยต้องไปช่วยเอมิลี่นะครับ ลูกสาวของเธอนู่นอยู่ข้างบนนะครับผม แต่จนแล้วจนรอดก็ ผมก็ยังไม่เปิดให้ไอ้พวกเหี้ยนี่ออกมาครับ ค่อนข้างอันตรายนิดนึง ปลามาปลามาปลามา โอ้โหคุณจะตกปลายังไงเนี่ย เอาละครับเราได้น้ำมันแล้ว ผมว่าเราจะต้องยอมเสียสละอะไรสักอย่างสองอย่างอันนี้เรายังไม่ได้คอมไบเลย โอ้ เดี๋ยวเราจะได้ปืนใหม่นะ เอาละครับเราก็ได้อาวุธใหม่อีกอันหนึ่งด้วย เอาเวน ไม่มีที่ว่าง น้ำอยู่ตรงไหน เราเสียด้วย งั้นรอแป๊บ ดรอปไว้ก่อน เราได้อาวุธใหม่ครับ ก็เพราะว่าฉันนั้นเป็นบุมอะไร ธนูอ๋อไออีกอย่างหนึ่งใช้กับได้ก็เป็นธนูเหมือนกันนะครับ ป้าเบิร์ดมาเองเลยทีเดียว อะไร อ้าว อ๋อผมเก็บของพอดีเวนเนอะ อะไรเนี่ย กลายเป็นอะไรก็ไม่รู้โซดา อ๋อทำให้น่าจะบัฟให้ยิงแม่นขึ้นหรืออะไรประมาณอย่างนี้ แรงขึ้นหรือเปล่า มันใส่ชุดเกราะครับแม่งเอาไม่อยู่จริง เอาไม่อยู่จริง ซอมบี้อยู่ข้างบนนะครับ เฮ้ย เราเซ็ง เอาไงดีอะ มัน ไม่อยากทิ้งอะไรสักอย่างเลยอะ ทิ้งดีไหมทิ้งดีกว่านะ อ๋อเราคอมไบเก็บไว้ก่อนก็ได้เนาะ ลืม มีคอนครับ ซอมบี้แม่งวิ่งนะครับ เอาละครับ